มาครับวันนี้เรามีทุนกันอยู่ที่ ห้าพัน บาท เดี๋ยวเราจะไปลุยกัน กับสาวถ้ำนาเกลือของเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ
สำหรับวันนี้เราเล่นอยู่ในเว็บ JINDA สี่สี่ ครับ สมาชิกใหม่รับเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย บาทนะ มีโปรสายวัดใจครับสำหรับคนทุนน้อยนะ ฝาก สิบ รับ ห้าสิบ ครับผม และโปรเลือกฝากตามใจ ฝาก ยี่สิบ รับ หนึ่งร้อย ครับ ฝาก ห้าสิบ รับ สามร้อย และฝาก หนึ่งร้อยยี่สิบ รับ ห้าร้อย ครับ มีหมุนสนุกลุ้นสนั่นครับ หมุนกงล้อ ลุ้นรับเงินสดและ iPhone สิบสี่ Pro Max ครับผม สำหรับใครที่สนใจนะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ซื้อ bet ร้อยเลยไหม อ่ะเดี๋ยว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 เอาตามธรรมเนียมดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรากด กด กดจนเป็นอ่าเป็นเลขกลมๆไป แล้วเดี๋ยวเราซื้อ free spin กันที่ bet ร้อยแล้วกัน ถ้ากดไปถึงเลขกลมๆไม่ได้เนี่ย ผมก็กะจะกดเฉลี่ยประมาณสักสิบหมุน แต่ตอนเนี้ย น่าต้องกดยี่สิบหมุนแล้ววะ เอาแบบง่ายๆเลยวะ นี่เลย เออแบบนี้ง่ายสุดมา ห้าพันอุ้ย สวยนะ สวยอยู่นะ ม่วงสามตัวฟ้าตัวหนึ่งมี scatter ขั้นกลาง อันนี้เป็นเป็นเทคนิคดูของผมเองว่าถ้าเกิดว่ามันมาหน้าแบบเมื่อกี้แบบตอนเข้าเกมอ่ะ อืม มันจะแตกหนักอยู่นะ เท่าที่ผมสังเกตนะ เพราะว่าเวลาที่ตัวนี้มันจะออกอ่ะ ผมจะแตกหนักตลอดเลยเว้ย เออ แต่นี้เป็นเป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่เกี่ยว ไม่ไม่ใช่เทคนิคอะไรเลย <laughs> แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เราไม่สามารถบังคับได้ด้วย แต่นั่นแหละถ้าเกิดมันออกมาเป็น loop แบบเมื่อกี้ ผมจะแตกหนักทุกทีนะ นี่จังหวะนี้มา แปดร้อยแปดสิบ เปิดหัวก็สวยสิจ๊ะ มีหน้าทองไหมจ๊ะ ช่องแรก หน้าทองกูติดจริงด้วย สองหมื่นสี่พัน ยัดขี้ยัดขี้ bet ร้อย bet ร้อยเอาซี่สองหมื่นแปดพันอะครับ เฮียแตกซะ กูจะบ้า เออ มาแจ็ค สวย สิบมา โอ้โห หมุนสุดท้าย สองหมื่นเก้าพัน โอเค จบกันไปที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย